ครับก็ขอสวัสดียามเย็นนะครับผมของวันที่ 3 เดือนธันวาคม 2564 แล้วนะครับผมอ่ะตอนนี้เราจะพามาพบกับเจ้าทุเรียนโอโซนนะครับผม 4 ปีแล้วนะครับผมเอาแล้วนะครับ ติดดอก เปิดตานะครับ ฮอร์โมนดีๆเราเปิดตาเข้าไปหน่อยเดียวนะครับ ออกกันพึบเลยครับ โอ้โหดูครับแดงเป็นหมัดเลยนะครับผม ดูนะครับเห็นกันเต็มเลยนะครับผม มากันเต็มๆเลยนะครับผม ดูนะครับ กับทุเรียนเรา4 ปีนะครับ ผมดูนะครับ เปิดตาครั้งเดียวเองนะครับเนี่ยมากันพรึบเลยนะครับ ผม กิ่งเล็กกิ่งน้อยมากันเป็นหมัดเลยนะครับ ผมโอ้โหยันโคนเลยนะครับ ผมนู่นนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรามีไปทั่วเลยนะครับ ผมอ่ะ สำหรับพ่อพี่น้อง เพื่อนๆชาวเกษตรท่านใดเนาะสนใจอยากจะ ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ก็สามารถติงตังทักทายมาสอบถามหลังไมค์กันได้เลยนะครับ ผมผลิตภัณฑ์เรามีอยู่แค่3ตัวเองนะครับ ไม่มีใช้กันมากมายนะครับผม โอเคครับ สวยสดงดงามนะครับผมอ่ะตอนนี้รู้สึกจะมากันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ผมทุเรียนเรา แต่ทุเรียนโอโซนสำหรับปีนี้ก็น่าจะได้เปิดจับจองกันไวขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมอ่ะโอเค ดูกันได้เลยนะครับ ผมอ่ะ สวยสดงดงามครับ โอเคกับเจ้าทุเรียนโอโซน4 ปีแล้วนะครับผมกับผลผลิตที่มากันแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะปีที่แล้วได้ชิมอยู่2ลูกนะครับผมเริ่มติดตั้งแต่ปีที่แล้วเลยอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ